สวัสดีนะฮะ อยู่กับพวกเรานิวนอนดูนะจ๊ะ นิวนะฮะ
พลอยค่ะ
YouTube ช่องนี้ Oxygen Official ฝากไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามนะจ๊ะ อยู่ด้วยกันนะจ๊ะ ฝาก Facebook TikTok Twitter ด้วยนะฮะ ขอบคุณแฟนๆ จาก TikTok ที่ตามมาดูช่องเรานะฮะ แล้วก็แฮชแท็กที่อัยย์หลงไน๋นะฮะ ฝากนิวนอนดูให้ได้เดินทางไปกับเทวดาลอยได้คู่นี้ด้วย <laughs> ขอบพระคุณเลยนะครับ
ลอยจร
ที่ช่วยิกันดูช่วยกันแชร์นะฮะ
ง
คลิปเรานะจ๊ะ วันนี้อยู่กับ Reaction AiLongNhaiTheSeries ดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI วันนี้อยู่กับ อี พี ที่สี่อ๋อเขาย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้วไงจบที่ห้องของเจ้าไหน
สภาพนั้นคือย้ายแล้วเนาะมาเหมือนจะมาย้ายแล้วก็หลับไปในห้องของเขาอย่างงี้
เออ แล้วก็ไม่ให้กลับก็คือถือว่าอยู่เลย เริ่มชีวิตคู่แล้ว ไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่แต่ที่เน้นก็คือความ
เออ ความสัมพันธ์
ฟิน ฟิน กรี๊ดแตกคอระเบิด
แต่ก็จุ๋มจิ๋ม
อี พี นี้เขาต้องยังไงต่อนะ น้ำน้ำนอง น้ำท่วม
น้ำตาเราเลยสิ จะมีอะไรเคลื่อนไหว จะมีอะไรคืบหน้าไหม
ไปกันเลยไหม
ไม่ได้เล
<laughs> AiLongNhaiTheSeries อี
ย
พี ที่สี่จ้า
แล้วพ่อมึงจะไม่ว่าอะไรหรอ
เป็นบล็อกแบ็ค
ที่ลูกชายคนเดียว มีแฟนเป็นผู้ชายอะ
เอออะไรมาว่า
พ่อกูรู้แล้วว่าเราดูใจกันอยู่
ดูใจ
ตอนที่กูเก็บเป็ดให้อะ
ว่าสั้น
พ่อกูก็อยู่
ไอ้ไอโดนหนุ่มคนนั้นเขาปล้ำแล้วทิ้งอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นคึกคะนอง ถ้าเขาไม่ชอบก็ถอยนะไอ
โอ้ยอย่าถอยลูกพ่อ ทำหน้ามึนๆแล้วไปตื้อเขาไว้ เดี๋ยวไหนก็ใจอ่อนเองแล้วพอใจอ่อนนะก็จับรวบหัวรวบหาง แค่นี้ก็ไปไหนไม่รอดแล้ว แบบที่พ่อทำกับเจ้าไง ดูสิ เจ้านั่นไปไหนไม่รอดจริงๆอ่ะ
โหพ่อ พูดแบบนี้ไม่กลัว
เรียบร้อย
ทำไมใช้โทรศัพท์ไม่ใส่เคสกันหรอ
หม่อมพูดเล่น
มันแตกนะ
ทำไมไปสอนไอแบบนั้นเนี่ย
เจ้าน่าน่ารักว่ะ
เดี๋ยว กูไปดูใจกับมึงตอนไหนครับ คุณเนเรศ
แค่พูดว่าดูใจเอง แล้วมึงดูที่ทำอยู่ตอนนี้ดิ
เออ
เรียกว่าอยู่ก่อนแต่งชัด
ควักหัวใจออกมา
ที่กูอยู่กับมึงอ่ะเพราะอยากให้มึงรู้นิสัยไม่ดีของกูต่างหาก พอมึงรับไม่ได้ จะได้เลิกชอบกู เพราะแฟนเก่ากูอะ
ตรงกันข้ามกูว่า
รับกูไม่ได้สักคน
ยิ่งหลง
ๆ กูไม่ใช่แฟนเก่ามึง
งัวหัวไม่ขึ้น
เออ
ฟังกูนะไหน
เอ๊ะจับหัว
เสียงทุกคน
ที่มึงโดนผู้หญิงทิ้งอ่ะ ไม่ใช่ว่าเพราะมึงนิสัยไม่ดีหรอก
เฮ้ย
รถมันออโต้ไพลอตเหรอ
แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่อ่ะ
หยุดจอดแล้วน่ะ
ชอบคนที่ดูแล take care ซึ่งมึงไม่ เพราะงั้น
ไม่จอดหรอกสไลด์อยู่
มึงต้องหาแฟนที่ดูแลมึงได้ เช่นกู
ไอ้
ขายเก่งมากนะ
ทฤษฎีอะไรของมึงเนี่ย
ก็จริง ก็จริงเกิด
โคตรเข้าข้างตัวเองเลย
เกิดมาเป็นคนที่ต้องให้คนอื่นดูแลมันก็จะอย่างนั้นแหละ
เลิกเอามือมายีหัวกูได้แล้ว พวกเปลือกหอยยัดปากเลย
นะ
อยากให้ทั้งสองคนเฮ้ยมาจากไหนวะ
มีเปลือกหอย
เชี่ย
หอยแครง
แค่มาจากไหนเนี่ย
เงิบไปเลยดิ นิสัยแปลกของกูอีกอย่างคือ เวลากูเมาอะ แล้วกินอะไรแล้วอร่อยใช่ไหม กูเก็บกลับห้องตลอดเลยเว้ย
เปลือกหอยนี่อร่อยเหรอ
อ๋อ อันนี้ กูหยิบผิดอะ
กูจะบอกมึงนะไหน
ว่า
ถ้ามึงอยากให้กูเลิกชอบมึงไง มึงก็ต้องเลิกทำตัวแบบนี้ก่อน
ว่า เออ
น่ารักอะ
เพราะกูชอบมึงมากขึ้น ทุกครั้งที่มึงทำให้กูประหลาดใจ แล้วตอนนี้ กูก็ชอบมึงมากขึ้นแล้ว
จะดีดัดจัดจะดีดัดจัดจะดีดัดดีดัดจัด
เฉินไหน เฉินไหน
จะดีดัดจัดจะดีดัดจัดจะดีดัดดีดัดจัด
มึงว่าไงอ่ะเฉินไหน
ไปไหนไม่รอดแล้วเธอเอ้ย เมาก่อนนอน
อืม
สวัสดีครับ
รายการอะไร
รีแอคเหมือนกัน
อุ๊ย
ออรีแอค
นี่เจไม่ได้อยู่วันเดียวนี่เจพลาดอะไรไปหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่คิดจะแนะนำเพื่อนให้เจรู้จักบ้างเหรอจ๊ะเฉินไน มาตรงนี้ดีกว่าจ้ะพ่อหนุ่ม ไปตรงนู้นกับเจดีกว่า
โอ้โห อีเจ๊ ทีอย่างเงี้ย
หล่อจัง
ไวชนะ ทีเมื่อกี้กูให้ไปรับลูกค้าเนี่ยทำออดทำโอย เท่
ครับพี่
จัดม็อกเทลมาให้น้องๆกูหน่อยเอาหวานหวาน เหมือนหน้ากูเลยนะ
เออ
หืมเหมือนหน้ามึง หน้ามึงขมค่ะ
กูด่าเปอร์เซ็นต์มึง แล้วไปเป็นผู้ชายให้หมดเลย
อย่าไปฟังมันค่ะเสียงหมาเสียงควาย ไปกับพี่ตรงนู้นดีกว่าจ้ะคืนนี้อยากทานอะไรเต็มที่เลยนะคะ
กระโดด กระโดดตีกันไอเลิฟ
ขอบคุณครับ
คิดตัวกันนะจ๊ะ
โอ้ย
ไหน
มันชื่อไอ สูงยาว เข่าดี รูปหล่อ พ่อรวย พื้นเพเป็นคนน่าน ไปโตที่แคนาดา แต่ล่าสุดย้ายกลับมาเรียนที่ไทย โดนไล่ออกจากมหาลัยที่นู่น เพราะว่าทะเลาะวิวาท ที่มาเป็นเพื่อนกับมันได้เพราะไอ้ไอเก็บคุณเป็ดที่ปาให้ดูแลได้
ขายของ
เอ๊ะฉันชอบเสียงเป็ดเอ็กเมื่อกี้
อธิบายจนละเอียดยิบขนาดเนี้ยกูเนี่ยถ้าจะเป็นเมียน้องไออีกคนนึงได้เลยนะ
ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆ
แหมเฉินไหน
เจของขาดเวอร์
มีเพื่อนงานดีขนาดเนี้ยไม่บอกกันบ้างเลยนะ
มือชะนีในร้านก็หิวนะข้างหลังอ่ะ
ก็น่าดูหิวอยู่
อะไรนะพี่
ทุกคนหิวน้อง
เพื่อน อะไรวะ ออกเสียงโคตรยากเลย
เพื่อนอ่ะก็คือเพื่อนบวกแฟนไง
อีเจ๊เหรออีเจ๊อีเจ๊สองคนเหรอ
พี่สิงห์
ไม่ใช่สิเขาหมายถึง
ไอ
ฟ้าผ่าเหรอ
เขาหมายโอ้โห
มึงรอตรงนี้ก่อนนะ
ปล่อยเจ๊ไป
กูมีเรื่องจะคุยกับพี่สิงห์สองคน
ปล่อยเจ๊ไปตีกันก่อน
เดี๋ยวมานะจ๊ะรูปหล่อ
เลิกเลยพี่สิงห์เหอะ
ตาเป็นไรคะ
สงสารเจ๊
ทำไม
เพื่อนบวกแฟนอะไรของพี่
อ่ะก็มึงเผลอไปนอนกับเพื่อนมึงมาไม่ใช่ยังไง หัวมาหึงถึงหน้าร้านใครๆเขาก็ดูออกปะ
ยังไม่ได้บอกเลยว่าใครเป็นผัวหรือเมีย
ใครใครเออ
พี่รู้ได้ไง
โว
โอ้โห
โอ้โห
้ย
ระดับกูเนี่ยนะ
หนูเราจะไปทำเขาโถ
หลับตามองก็ดูออก หัวมาหึงถึงหน้าร้านมาก็มาพร้อมกัน เสื้อผ้าเนี่ย ก็ใส่ชุดเดิม
ก็อาบน้ำแล้วเถอะ
กูไม่ได้หมายถึงอาบน้ำโว้ยกูหมายถึงมึงกับน้องไออ่ะ สานสัมพันธ์กันต่อใช่ไหม ถ้ามึงชอบไออ่ะก็คบไปเลยอย่าเรื่องเยอะ
เออเลิศ เจเลิศ
มันบอกชอบผม เออตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้เลย
อ่าฮะ แล้วไงต่อ
ผมก็เลยลองบอกมันว่าให้มาลองอยู่กับผมเดือนนึง ถ้าทนนิสัยกันไม่ได้เดี๋ยวก็เลิกกันไปเอง
ทดลองอยู่ก่อนแต่ง
ไม่ใช่ เรียกว่าดูดูกันอยู่เว้ย
แต่รอยที่คอมึงอ่ะเขาไม่เรียกว่าดูใจนะคะ
เขาเรียกว่า
เออ
เขาเรียกว่า
ถ้ามึงชอบไออ่ะ
ลอยตาประทับ
ก็คบไปเลย
ไม่ได้ชอบ
เออเจพายเก่งเว้ยลด เอาอีก
ชอบก็บอกว่าชอบ
เอาอีกเออ
อย่าหลอกตัวเอง
เออยังไงลูก
ตัดอีกอย่าไปยอม
ผมยังไม่รู้เลย
ให้มันได้
ที่ผมรู้สึกอยู่ตอนเนี้ย
เออให้มันยอมรับตัวเองได้
มันคืออะไร
เสื้อคนแลบ
คือแค่รู้สึกดี
อีกแล้วเหรอสักแล้วเหรอ
หรือว่าชอบมัน
เนี่ย
ผมสับสนในตัวเองว่ะพี่
สีมันใช่อะ
ใจเย็นดิใจเย็น
ผมยังตอบตัวเองไม่ได้เลย
แพทเทิร์นก็ใช่
ว่าตัวเองคิดยังไง
มึงแม่งคิดมากว่ะฟังนะไหนการที่คนเราอ่ะจะรักใครอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ว่ามึงจะเป็นเพศไหนมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ เหมือนที่เขาเคยบอกว่า อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
วันโนสุขังพลัง
ส่วนเรื่องเพศอ่ะ ก็แค่ตัวหนังสือค่ะ
อายุวัฒนะ
เออ
กลัวเสียเพื่อน พี่ก็รู้ว่าเวลาผมรักใครอ่ะผมให้เต็มร้อย ผมไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่กับใครบ่อยๆ
ทำไมหนนี้มึงคิดมากจังวะ
เออ
ถ้ามึงไม่ไปเรียนรู้
อืม
จริง
ไม่ไปลอง มึงจะเจอคนที่ใช่สำหรับมึงไหม
หน้าแบบนี้มันต้องคิดอะไรอีกอะ
อย่าปิดโอกาสตัวเอง
ไม่เขาไม่เคยคบผู้ชายไ
บางที
อ๋อไม่เคย
คนที่
ง
ผู้ชาย
มึงปฏิเสธไปอ่ะ อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับมึงก็ได้
อย่าแอล
อันนี้จีบกันแล้วมั้ง
อย่าแอลพระเอกกูค่ะ
กลับ
อันนี้จีบกันแล้วมั้ง
กลับแล้วเหรอ อืม เดี๋ยวดึกแล้วอันตราย ไปกลับกัน
เดี๋ยวก่อนสิ เจ๊ยังไม่ได้คุยกับน้องไอสุดหล่อเลยอ่ะ
เอาเมื่อกี้ไม่ได้คุยกันเนาะ
นั่นน่ะสิเนาะอีเจ๊
เออนั่งมองหน้าเฉย
เสียดายอ่ะแต่ไม่เป็นไร
คน แก้ว
เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ยังไงก็ฝากดูแลน้องชายสุดหล่อพี่ด้วยนะจ๊ะ
ผมจะดูแลไหนอย่างดีที่สุดเท่าที่ชีวิตคนคนหนึ่งจะทำได้เลยครับ
เวอร์มาก
อย่างคู่จิ้นไม่เคยดูโรแมนต์ก่อนเขานอนเลยอ่ะ
โอ้กรี๊ดว่ะ
เมื่อกี้ขายช่องตัวเองปะ
ลำไยพวกข้าวใหม่ปลามันก็เงี้ย
เออ ผมไปแล้วพี่สวัสดีครับ ครับ
ไม่ได้กินเลย ม็อกเทลพ็อป
มึงเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่ากูแค่เดินเร็ว
เมื่อไหร่เขาจะเรียก
เลยหัวใจเต้นแรงอ่ะ
เขาจะเลิกเรียกมึงกูปะหรือว่าจะมึงกูไปจนจบ
อ๋อ
อ
โอเคื
ม
เหมือนทันไทยไง
ขับรถดีๆอ่ะ
ก็เรียกไปจนจบ ชีวิตไปเลยสำหรับสุดท้ายของชีวิตไปเลย
ว้า
เจอกันที่ห้องนะครับเฟื่อน
ไอ้ผู้เพิ่งถามไปว่าจะเลิกเรียกเมื่อไหร่
ไอ้ เพื่อนบ้าอะไรวะ
เขินนะเนี่ย แล้วน้องปิงน่ารักจังเลย
ฉันชอบประตูรถ
โอ้รถ แบนมาก
แพงไม่ไหวขับในไทยได้จริงๆเนาะ
เออลูกอนาถบ้านกูน่ะ
น้ำท่วมก็คือพังทั้งหมด
โอ้
โอ้โหดูดิ
ที่คลิกสักที ต้องมี ดีกับฉัน
โอ้โหหล่อมาก
คนหนึ่ง เขาไม่มีขนอะไรเลยอ่ะเรียบไปหมดเลยอ่ะ
มีแหละ คนเราอ่ะคือทุกอย่างมันเล็กจุ่มจิ๋มไปหมดเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้คือห้องไหนเหรอห้องไอ
เออห้องไอมาอยู่เออยายมาอยู่จัดห้องจัดห้อง เตียงกี่ฟุตแปดฟุตหรือเปล่า
หกพอ อ่ะคืนแรก
มึง
คืนแรก อุ้ยเขินน่ะ
มึงพูดก่อน กูจะถามว่า ดูหนังไหม
อืมคอแดงมากคอแดงอย่างมาก
โอเค แล้วมึงอ่ะ จะถามกูว่าอะไร กูหิว
อ๋อท้องร้องจริง
หิว นิวหิวอะไร
ฉันเห็นหน้าลูกแล้วมันคิดดีไม่ได้เลย
หิวอะไร
อ้าวอะก๋วยเตี๋ยว
หิวค่ะ ไม่ใช่เสียงสัตว์หิวค่ะ
สเต็ก สเต็กไส้กรอก
ไส้กรอกด้วย
ไส้กรอกลูกวัว
โอ้โห ลูกกูไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วอ่ะ
ไอเป็ดน้อย มามามาจะกินอะไรมาเลือกเลย วันนี้ไหม ไม่เอาอ่ะ
ใช้
นี่อ่ะ
ใช้โทรศัพท์ไม่ใส่เคสกูยอมใจ
ยิงไม่โดนอ่ะ
ทางเรื่อง
ฉัน
ไอ้วันนี้อ่ะ
หรือว่าเขาเข้าหรือโทรศัพท์เข้า
เฮ้ย นี่น่ากินอ่ะเอออันนี้สั่งเลย
เข้าอ่ะ
ไง เอาไปซ่าไหม อืม
เขาดูอะไรกันอะทีวีซ่าเหรอ ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะ
ช่องมันไม่มีสัญญาณอ่ะเหมือนหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
เออทีวีซ่า
หลังเที่ยงคืนไปแล้ว
ใช่ไหมโอ้โหเกิดทันด้วยนะยุคนั้น
โอ้นี่ไง
อ๋อมันเป็นช่วง ช่วงอิน
ชงเชงชงเชง
มันจะโผล่มาตอนไหนวะ
เอาแล้วเด็กพิซซ่าเลอะนะ
พิซซ่าชิ้นนั้นน่ะ
นะกูว่าแล้วต้องทำเลอะ
<laughs> บายก่อน
ตกใจหมด
พิซซ่าบายก่อน กูดบายก่อนแบด
โคตรน่ากลัวเลย ปิดแล้ว
ไม่เห็นจะมีอะไรไม่ดีเลย
ไหนมึงว่าดูได้ไง
เจ้าไหนเอ้ย
ใครจะไปคิดว่ามันน่ากลัวขนาดนี้
ช็อตเมื่อกี้เหรอหนึ่งช็อต
งั้นเปลี่ยนเรื่องไหม ดูการ์ตูนแทน
ได้นะ
ดูการ์ตูนเช็ค
เช็ค
<laughs>
โว้วหกหมดนอนนั้นน่ะ
ง่วงแล้ว <laughs> หลับเลย <laughs> นั่งหลับเลยซะเลย
นี่มึงดูการ์ตูนไม่ยังกลัวอีกเหรอ
เขาไม่ได้กลัวขาเขาง่วง
ไม่เห็นว่าหลับ
เฮ้ย ฮะ
โอ้หลับกันเป็นคน เขาใส่ยานอนหลับเปล่าไอ้ของกินนะ
เอาเลยอ่ะ
หลับไปซะ นอนดีๆอืม เราจะดูการ์ตูน
เอา
การ์ตูนดูคนครับไม่ใช่คนดูการ์ตูน
ลืมตาก่อนลูกเอ้ย
ไปนอนเถอะ <laughs> อาบน้ำมา นอน ง่วงขนาดนี้ก็
เอ็นดูอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ไปหมกอะไรไว้
มาใส่ตอนไหนวะ
<laughs>
เห็นอะไรอร่อยหน่อยไม่ได้เลยเก็บใส่กระเป๋าหมด เป็นตะกะเลย
แสดงว่าร้านนี้อร่อย
เขินนะ ได้ดูแลเขาก็เขิน ก็รู้สึกดี
เออลูกกูนอนยังไงวะน่ะ
แล้วไม่ขาเป็นอย่างนั้นนะ
หัว
อ๋อทิ้งขาลงไป
โอ้ยลูกเอ้ยอย่าเรียกตัวเองว่าเป็นแฟนเลยเรียกเป็นภาระเถอะ
จริงติดเตียงปะเนี่ย อย่างเนาะ
<laughs> ด้วย
มันทิ้งมันหลับแล้วมันคือทิ้งเลยสติหลุดเลย ดิ่งไปเลยหลับง่ายนะรถ
หนูเข้าใจนะ <laughs> แม่เข้าใจหนูลูก
ฝันดีนะ
หล่อจังเลย
ไอ้ตบเป็ดหน่อย
มันหล่ออะไรขนาดนี้นะฮะคุณ
เออเป็ดไฟใส่ก่อน
โอ้ซีรีส์ไม่มีไม่กี่เรื่องนะปิดไฟนอนอะ
เฮ้ย แซวอีกแล้ว
เป็นไรลูกจุกเหรอ เขายังไม่ทันทำเลย
อืม
ไม่คุ้นที่หรือเปล่า
ไอ้ไอ้
อืม
ไอ้ อืม มึง ตื่นก่อน
ผัวก็คือมาโหได้นะ
อะไรมีอะไรหรือเปล่า
โอ้
ไม่มีอะไรกูด่านะ
จะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าไม่ไม่แล้วก็ไม่ชินอะไรอย่างเงี้ย
เช้าแล้วเหรอวะ
ไปเป็นเพื่อนหน่อย
ยังอ่ะ กูปวดฉี่
โอ้โหแค่เนี้ย
ปวดฉี่ก็ไม่เข้าดิ ไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
กูเข้าใจลูกกู
กู กลัวผีอ่ะ
โอ้โห
กูเข้าใจลูกกู
อะไรของมึงเนี่ย ก็มึงนั่นแหละ
ปลุกผัวไปเข้าส้วม
พาดูหนังผีเชี่ยอะไรไม่รู้
โอ้โห
นั่งพี่ก็นอนไง
โคตรน่ากลัวเลย เออเออ ไปไป
ผัวเหนื่อยหน่อยนะบอกเลย
มึงห้ามไปไหนนะ
เออ เอาไงอ่ะ
อืม
ต้องดูเขาฉี่ด้วย
เนี่ยต้องอยู่เป็นเพื่อน
ถ้ามึงกลัวมากอ่ะ ให้กูเข้าไปด้วยได้ไหม ไม่ รออยู่นี่แหละ
โอ้ฉี่มันก็เสร็จแล้วเนี่ยกลับไปนอน
อืม
อ่าทีนี้ผัวกูตื่นเต็มที่แล้ว ไม่ได้นอน
<laughs> ไม่ได้นอน ยืนหลับเด้อโส
เขาจะฝึกฝึกยังไงฝึกมาจากไหนยืนหลับอ๋อถ้าทำได้ด้วย
ทำได้มันไม่ได้ทำได้นะ ถ้าฝึกบ่อยๆก็จะไม่มีงึกงักเลย
ไหนเสร็จหรือยัง
ฝึกเห็นแล้ว
เฮ้ยหลับเหรอ
ไปไหน
ไปหลับคาชักโครกเหรอ กลับไปนอนแล้วเหรอ แล้วไม่บอก มึงมายืนหลับได้จริง
ให้กูพามา มึงปล่อยให้กูยืนหลับอีก ตัวแสบเว้ย
แกล้ง
อ่า
เออทำซินแบบนี้ไปเลยสิจ๊ะ
ผีผ้าห่มจ้าสาว
เฉินไน
กูตีนะผัวกูทำแบบเนี้ย
เฉินไน
<laughs>
<laughs> โดนยันเด้อโส
เฮ้ย ไอ้ไอ อย่าดิทำอยู่กูถีบนะ
เออ
ก็มึงใจร้ายอ่ะ เสร็จกิจทิ้งกูเลยนะ
แม่ง กูจะนอนยังไงกับคืนนี้
โอ้มึงหาตัวตัวทำเขาไม่ได้นอน
เออ กูขอโทษนะ กูไม่คิดว่ามึงจะกลัวขนาดนี้ งั้นมึงนอนก่อนเลย
ผมเป๊ะนะหลับมา
กู รอมึงนอนกูค่อยหลับ
นางเอกซีรีส์
มึงจะลวนลามกูปะเนี่ย
โอ
นี่กูอุตส่าห์ตั้งใจเฝ้ายามให้มึงเลยนะ
้ย
หรือมึง อยากโดนผีหลอกตอนกูหลับเฮ้ย ไอ้ไอ้ อย่าพูดแบบนี้ดิ
น่ารักมาก
ล้อเล่น
เอ็นดู โอ้โห
ล้อเล่น
ผมน้องปิงเขาอย่างนี้เหรอ
มึงนอนเลย
ไม่ได้เซ็ตหรอต้องเซ็ตหน่อยเลย
กูจะรอจนกว่ามึงจะหลับ ขวัญเอ้ยขวัญมานะเป็ดน้อย
คือแบบ มันก็ผิดที่เลยไงมันก็ยิ่งกลัวเขาไปใหญ่ถ้าเป็นห้องตัวเองเคยชินมันก็จะแบบ
ไม่ต้องพูดเลย
นอนกอดหน่อยเร็วถ้ากลัวมากกอดกอดกันหน่อยเร็ว
สรุปสเต็กไหม ไม่เอาอ่ะงั้นชาบู
ไม่เอา
กูอยากกินชาบู ไม่เอา ชาบูหัวเหม็นไปไหน ถ้ามึงจะเรื่องเยอะขนาดเนี้ยไปต้องแดกเลยป่ะง่ายดี เอา มึงก็เอาเสียงส่วนมากสิ
กุ้งเผาเจ้าพระยา
เฮ้ย อันนี้ดี กูชอบ กูชอบบรรยากาศร้านริมแม่น้ำ กูจะกินอันนี้ มึง แต่กูว่าชาบูมันง่ายกว่านะเว้ย
ว้าว
กินแป๊บๆแล้วก็กลับเลย เยี่ยม ไอ้นายเพื่อนรัก งั้นเสียงก็เสมอสองสอง
และเหลือใคร
แล้วผัวไง
อืมคิดว่าเลิกอะไรอ่ะ
กูว่า พวกเราแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มโหวต กูว่ากูวะ
<laughs>
yes
เห็นก็รู้เลยไม่ต้องโหว
ไปกันเจอกันที่ร้าน
ต
เอ้ยไหน
ล็อกมงปะ
ร้านกุ้งเผาเจ้าพระยา อยู่สะพานพระรามแปดนะมึง จำได้ใช่ปะพระรามแปด
เรียบร้อย
โอเค เออ กูรู้แล้วนะ
สะพานพระรามแปดพี่นิวว่าไงอ่ะ
ไปสะพานไหนก่อน เชิญไหนฉัน
มือเขาสามารถก้าวขึ้นแล้วขึ้นหลังคารถได้เลยอ่ะทำไงดี
เมื่อไหร่มึงจะเลิก
เขาไปสปริงเหรอ
ไม่มาโหลกูสักทีวะ
นี่
เขานั่งบนไอเนี่ย
กระโปรงได้เลยอ่ะ
เขาเป็นคณะคณะบดีเหรอมาจอดตรงนี้ได้
คณะพอดี เหรอวะ
อธิการบดีหรือเปล่าจอดตรงนี้หน้าตึก
โอ้ยขาโอ้ยเข้าได้เนาะขา
เออขามไม่ประตูหนีบวะนะ
ทูนีบค่ะ
ลงสุดอะสควอตอะ
แล้วอยู่มาได้ยังไงตั้งนานตั้งหลายเดือนหลายปีไปไหนก็หลงตลอดอย่างเงี้ย
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
เออ ว่าไง มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย กูถึงแล้ว
ถึงไหน
ไม่เห็นเจอร้านอะไรเลย ก็ร้านกุ้งเผาไงป้ายใหญ่กว่ารถมึงอีกมึงเลยสะพานมาแล้วใช่ปะ ใช่ใช่
ไหนแม่น้ำ
สะพานสีอะไร สีเขียว
สะพาน
ชัดเลย
สะพานพุทธ
เขียวเจ้าพระยา ถ้าไปสะพานพุทธแน่
ก็พระรามแปด
ถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ
พระ
สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
พระรามแปดเป็นสะพานขึงมีสลิงค่ะ
ไอ้ไหนกูหิว โอ๊ย ใจเย็นเดี๋ยวถอยให้
ไปคนละโยชน์เลยนะสะพานพุทธพระรามแปด
เออคนละทางเลย
รถไอ้ไอ้นี่หว่า
หัวร้อนจังวะมึงอ่ะ
ไอ้ พวกนั้นมันบอกว่ากูหลงอ่ะ
กูก็เชื่ออย่างนั้นแหละลูก
แต่นี่ มึงก็มาทางเดียวกู แสดงว่า
มันก็หลง
หลงค่ะ
ไอ้ต้นมันมั่วใช่ปะไอ้ต้นมันมั่วเนาะ
มึงก็ไปว่าเพื่อน นี่ หรือว่ามึงหลงจริงๆ
มีความมั่นใจอะไรไปว่าเพื่อนอ่ะ
แล้วเซนส์กูบอกให้ตามหามึงเจอ เนื้อคู่อะเนาะ
โอ้เข้าเรื่องนี้อีกแล้ว
เดี๋ยวมึงขับรถตามกูไปที่ร้านแล้วกัน
เนื้อคู่เท่ากับ แอป จี พี เอส
ก่อนที่เพื่อนหิวโซของมึงจะกินหัวมึงเอา
เออว่ะลืมไปเลย
มือรถติดมากนะ
มาพวกแม่งหิวนะ
ไม่ต้องกินแล้วแหละวันเนี้ยกลับบ้าน
น่ากลัวทุกตัว
มึงก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไปถึงแล้วแต่กล้ามกุ้ง
แต่มึงห้ามขับออกนอกเส้นทางเด็ดขาดนะกูเลี้ยวไหนมึงก็ต้องเลี้ยวด้วย
เออ รู้แล้ว
ก็
ถ้ารอบนี้มึงหลงอีกนะ
ข้าวหลังก็เก็บมอไซค์เลย
เออ
กูจะกลับไปคิดบัญชีมึงที่ห้อง
ก็อยู่ด้วยกันแล้วจะ ใช้มอเตอร์ไซค์ทำไม
งั้น มึงก็ขับไปสักทีดิ กูจะได้ขับตาม
ยิ้มอะไรตั้งหนาน้องปิง
ไม่ให้คลาดสายตาเลย
น่ารัก
พอพูดว่าจะทำโทษว่าง่ายเชียวนะมึงเนี่ย แต่กูขอให้มึงหลง
ฮะ ทำไมวะ
ไม่ใช่หลงทางนะ
หลงกูอ่ะ
หลงกู
แห่ แห่
หลงบ้าอะไรแล้ว
หยอดกันเก่ง
ไอ้บ้าเลย
ไอ้บ้าเอ๋ย ไอ้บ้าเอ๋ยว่าสั้น <laughs> น่ารักจังเลยน้องปิง
กูว่าพวกเราสั่งกันเถอะว่ะ ขืนรอพวกมันสองคน พระอาทิตย์ตกจนขึ้นใหม่ก็น่าจะไม่ได้กิน
ขวดน้ำไม่มียี่ห้อ
พี่ครับสั่งอาหารหน่อยครับ
ไม่ได้ยินจริงๆกลับห้อง หรือเปล่า
ก็น่าจะแวะกินนั่นแหละ
กูระเบื่อไอ้เสื้อเรียบกริบนี่จริงๆ
ข้ามไปเลย
กูควรได้เป็นผัวนะ
ฮะ
เอาจริง
ฮะ
พูดมาก
ก็เขาทำงานบ้านให้ไง
รีบไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วมากินข้าวได้แล้ว
อ๋อเมียทำงานบ้าน
ก็มึงอะมันแท้เมีย เฮเร่ ทั้ง
เข้าข้างลูกหน่อย
นั่งเอาอะไรมา รู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นผัว
เขาเป็นไทป์เมียไง ไม่มีใครคิดแบบหนูเลยลูก
ถอยออกมาเป็นคนดูอย่างพวกพี่สิคะ
ไม่มีใครคิดแบบหนูเลยลูก
ไม่มีความเป็นผัวเลยนะคะหนู
ทั้งงานบ้านทั้งทำกับข้าว มันบ้าสุด
แล้วใครเป็นคนกำหนดวะ
นี
ว่างานบ้านพวกเนี่ยฝ่ายเมียต้องเป็นฝ่ายที่ทำ
่ เข้าบ้านใจกล้าก็ต้องทำเหมือนกัน
อยู่ด้วยกันน่ะ ก็ต้องช่วยกันทำถึงจะถูก แล้วมึงอ่ะ
เลิศ
ถ้าไม่รีบไปอาบน้ำแต่งตัวมันจะสาย เข้าใจไหมคุณเฉินไน
เอ้ยหล่อจังเลย
กูไม่ชอบใส่เสื้อผ้าเรียบๆมึงจะรีดให้กูทำไมเนี่ย
มึงก็ลองขยำเสื้อที่กูรีดให้อีกดิ
ขยันทำด้วยนะอะไรของกินอะไรเยอะแยะ
ขยำเสื้อ เพื่อให้มึงขยำกูอีกทีเหรอ กูไม่โง่นะ
เออ
นีโม่
กูไม่โง่หรอกนะนีโม่มาทำไมอะ
อ๋อ แล้วคุณท้าฟ้าปะบอก
รักคุณเท่าฟ้า
เป็ดมึงยังอยู่อีกเหรอวะไอ้ไหน
เอ้า ทำไมมึงไม่ใช่คุณเป็ดเหลือมกูแบบนี้อะ กูออกจะดูแลอย่างดี
โอ้ ยหมวกกันน็อก
มึงเนี่ยนะดูแลอย่างดี กูเห็นแต่ไอตามเก็บเป็ดให้มึงนั่นแหละ กูเนี่ยนะ ชอบทำคุณเป็ดหล่น ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงไม่จริง เดี๋ยวกูกับอินไปจองโต๊ะที่โรงอาหารก่อน มึงรีบตามมา
อิน
อืม
อืม
ไปอิน
อินทะ อินธรรมระ อินทะ อะไรละ ไม่ต้องขี่มั้งมอเตอร์ไซค์อะถ้าไม่มีผัวแล้วกุญแจหายตลอด
เอ้ย นั่นไง กูพูดไม่ทันขาดคำ มันทำหล่นอีกแล้ว เรื่องปกติของมันเปล่าวะ แม่งก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปเถอะเดี๋ยวรอนานมันบนอีก ไป
เขาสูงสองร้อยห้าสิบหกอ่ะ
ใช่ นี่เบื้องหลังหมวกกันน็อก
อ๋อกันหัวแตก
โอ้เอ็นดูลูกเขยกูอ่ะ
เออใส่รายใส่รายละเอียดยิบยับ
โอ้ หมวกแน่นอะ
<laughs> บีบัวเหรอ
<laughs> มีหัวเป็ดอะ
เพราะเธอ
ไป
และฉัน
เฮ้
เราจะพบกัน
รู้
เราต้องรักกัน ฉันเธออยู่ในเฝ้ารอ
ไม่เป็นดนตรีจังหวะอะไรไม่มีทั้งนั้น
เขินนะ
คืออะไร
เป็น อี พี showcase เนอะความน่ารักของนายเอกซีรีส์น้อง
รำคาญ
อย่าทางการน้อง
อ๋อโทษทีโทษที
น้องปิงเราก็จะเห็นน้องปิงเลยความ
ปิงไหนชื่อเฉินไหนไง
น่ารักแค่ไหนโชว์เราครบเลย อี พี นี้เปิดยังไงจังหวะยิ้มจังหวะคิ้วขมวดยิ้มกลีบ โอ้น่ารักไปหมดแล้วก็เห็น character ของคุณไอ ที่มีความเป็น
ท้ายเมีย
ไทเมียวะ ซึ่งคิดอยู่คนเดียวว่าเป็นไทเมีย
ใครบอกหนูให้มั่นใจอะไรแบบนั้น
เออคนครึ่งโลกบอกมองก็เป็นถั่ว
เราก็เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าเฉินจะเป็นยังไงตอนเนี้ยไอก็มีแต่จะรักเขา
เนาะ ไม่มีอะไรที่เขารับไม่ได้เลยเออมีแต่
หลงเขาหัวปักหัวปาม
มีแต่รักอ๋อทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้เหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตามไปแก้นะ
เอ็นดูตลอดเวลา คอยแก้ปัญหาคอยจัดการทุกอย่างให้ถ้าผ่านเดือนนึงแล้วไม่รับรักเขาอะ
เออ
ทีเนี้ย ตุยนะใช้ชีวิตไม่เป็นแล้ว
ใช่เพราะว่าขาดก็ไม่ได้แล้ว
อืม หรือว่าไอวางยาไว้วะแล้วตอนเนี้ยแกจะขาดฉันไม่ได้แล้วล่ะ
วางยาด้วยหน้า
อู้
และรอยยิ้มนั่นเหรอ
อู
คือมันเป็นเหมือนกับเขาเขียนบทให้สอง
้
character สองความเป็นตัวตนมาเจอกันแล้วต่างคนก็เปลี่ยนอีกคนหนึ่งให้มาเจอกันตรงกลางแบบนั้นเนาะ
อืม
แล้วก็จะเห็นความสุดที่ตอนนี้ไอพยายามจะหลอมอยู่
อ่ะ เออ อยากเห็นตรงกลางแล้วตอนนี้
<laughs> เออ
ไปทางใดทางหนึ่งมากเลยแบบนี้
อย่าสุดมากนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูปวดหัวเดี๋ยวกูไม่ได้นอนอย่างเงี้ย
เรื่องราวของซีรีส์ก็ไม่ได้มีอะไรขยับเท่าไหร่ ก็จะเห็นถึงความสัมพันธ์ เห็นถึงอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะ
โชว์เคสนั่นแหละ
แล้วก็เห็นถึงความหลงจริงว่าลูกฉันหลงแบบหลงเลยอะ
อะไรก็ดีไปหมดอะไรก็ใช่ไปหมดสนุกดี
แสดงว่าหลัง อี พี นี้ไปจะเริ่มแหละ
เป็นตอนที่ทำให้แฟนๆได้รักสองคนนี้มากขึ้นแหละก็อยู่กับพวกเรานะฮะรักพวกเขาไปเรื่อยๆนะฮะ YouTube Oxygen Official นะฮะฝากไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามนะจ๊ะฝาก Facebook TikTok Twitter นะฮะฝาก Hashtag AiLongNhaiTheSeries แล้วก็ฝากนินดูด้วยนะฮะขอบคุณคนดูทุกคนเลยวิวเยอะแยะเลยนะฮะก็ฝากตัวเป็นช่อง Reaction ช่องหนึ่งที่จะอารมณ์เคลื่อนไหวขึ้นสุดลงสุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วเจอกันใหม่กับ AiLongNhaiTheSeries Reaction ของนินอนดูนะฮะ Oxygen Official ช่องนี้สวัสดีจ้า บายฮะ